สวัสดีครับ พี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมอแคนเต้ย ชาแนลครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นะครับ ทงไฮ่ทงนาครับ มาเบิ่งกิจการเล็กๆน้อยๆเป็น สวนผัก นะครับ สวนครัวสวนผักผักสวนครัว อยู่หลังบ้านใช้พื้นที่น้อยๆนะครับ ปลูกแนวอยู่แนวกินแล้วก็มีการเลี้ยง ปูเลี้ยงหอย นะครับเดี๋ยวสิให้แม่ใหญ่พาไปเบิ่ง แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับอีแม่ชื่อว่าจังได๋เกาะ
ชื่อ
ฮะ
แม่ฤทธิ์แม่สำลิด
แม่สำลิดนามสกุล
ศรีภูมิพฤกษ์
ศรีภูมิพฤกษ์ปาดเฮือนคือมาเฮ็ดอยู่ทงแต่บรรยากาศดีๆเนาะแม่เนาะ อันเดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งแหมไปเบิ่งสวนผักสวนครัวอยู่ข้างหลังแหม
ไป
ว่าไปปลูกหยังแหน่ฮะ
ไปก็ไปตัว
เอาพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งแหน่
ไป
ผู้ที่ชื่นชอบในการปลูกผักเนาะปลูกทุกแนว แม่นบ่แม่
แม่น ปลูกทุกแนว
ปลูกทุกแนว
ตะไคร้ข่าขิง
บ่ ปลูกทุกแนว
บักมี่บักม่วง
ใช้พื้นที่หลายปานใดในการปลูกบัดนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณจักตารางวา
มันสิจักตารางวา คำนวณ
บ่หลายดอกเนาะแต่ว่าให้ปลูกทุกอย่างแม่นบ่
ปลูกทุกอย่าง
อยากกินหยังก็ได้กิน
ได้กินหมดผักแพรวผัก
โอ้อันนี้ยำบักฮุ่งบักฮุ่งเอามาแต่ไสนี่ซื้อบ่
เจ้าลงเจ้าของบ่
ฮะ
ไปซื้ออีหยัง
โอ้ยสิไปซื้อเฮ็ดหยังที่บักฮุ่งติ
ก็มื้อนั้นได้กินลงไปหยัง
ไสอยู่ไสนี่
นั่นเอง
โอ้นี่ว่าต้นบักฮุ่ง โอ้ลมแห้งเนาะครับ
อยู่นำมื้อนั้นก็กินอยู่แจ๊กก็กินอยู่หั่น
บ่ลมแห้งเนาะ
คันยามฝนก็ บักคักคือกัน
โอ้เอาปลูกหยังแน่บัดนี้ปลูกหยังแน่เอาพาไปเบิ่งแน่พาไปเบิ่งแน่พาไปเบิ่งในสวนแน่
มาเบิ่ง
ครับครับครับ
หมู่นั่นลกออกหมดแล้วก็
เดี๋ยวให้
กล้าไม้ปลูก
อีแม่ยายฤทธิ์เราพาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งสวนน้อยๆให้เปลี่ยนความคิดพี่น้องครับ
มาเบิ่ง นั่นล่ะ
ให้เปลี่ยนความคิดของพี่น้องผู้ที่มักซื้อ
นี่ก็ผักอีเลิศผักกาดผักสลัดผัก
ปาด
กำลังขึ้นนี่
อันนั้นผักหยังอันกำลังปรุง
ใช่
นั่นครับ ฮะ อันนี้ผักหยังนี่ครับ
ผักกาด
ผักกาดบ่
กาดเขียวกาดขาว
บ่ โอ้ปลูกทุกอย่างทุกแนว เอาแบบตามอันโครงการของในหลวงเนาะเศรษฐกิจพอเพียง
นั่นล่ะ
โอ้
นี่ก็เป็นผักอันขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย
จ้า
โอ้
นั่นผักเทียมนั่นผักบัว
โอ้ผักบัว โอ้มีข่ามีตะไคร้
มีข่ามีตะไคร้มีหมด
คือคันกล้วยเข้าสวนนี่
ได้หมด
ได้หมดทุกแนว
หมดคู่แนว
สิลาบหมูลาบงัวก้อยงัว
ลาบปลาลาบงัวลาบหยัง
บ่ต้องไปฮอดร้านค้า
บ่
ปลอดสารบ่ครับได้ใส่สาร
บ่ใส่หยังบ่ใส่หยังก็ยังว่าเฮ็ดปลอดสารพิษนี่ล่ะ
ปลอดสารพิษเฮ็ดเองกินเองสำบาย
เฮ็ดเองกินเอง
สำบายใจสำบายท้อง
เหลือกินก็ไปขายอีกซ้ำเด้อ
โอ้เหลือกิน อันดับแรกเฮาก็ปลูกพอกินซะก่อน
ปลูกพอกินนั่นล่ะมันกินบ่หมดเด้
เออ กินมาเบิดบัดนี้ก็ให้พี่ให้น้องไปกิน
นายพี่น้องให้กินจ้ะ
นั่นแหละก็คือกำไรก็คือบุญกุศลเฮานำเนาะ
เออก็บุญล่ะ
เออได้บุญได้ทานนำ
น่ะ
เออบัดนี้เหลือจากบุญจากทานเฮาก็ขายเอาเงินไปถาต่อยอด
ก็ขายเอาเงินถ้าต่อยอดถ้าซื้อ
เออ ครับ
อันนี้ใช้บาทดิ
โอ้
ถ้าทำบุญนั่นดิ
อยากกินตำบักฮงก็ว่าปิดบักฮง
ปีบักฮุงเจ้าของ
บักเขือเทศอยู่ไสบัดนี้
บักเขียนเทศบ่อึดผุดสุกเลียงใจว่าอยู่
ปาดแม่นอีหลีตัวละพี่น้องพุ่นกำลังสุกอยู่พุ่น
พุ่นน่ะเบิ่งเปียงพุ่นไปใส่ก็เจ้าเบิ่งเปียง
พุ่น เออตะไคร้ก็มี
แต่ไข่ก็มีข่าก็มีบักเขียขึ้นพลอยขึ้น
เออ บ่
อ่อนมีหมดบักเขียขาวธรรมดาบักแข้งเขาเราออกลูก
ผักแพรวโอ้ใส่ กินกับซุปหน่อไม้บ่เท่านั้นเด้เนาะ
เนาะ สุบักมีเนาะ
ซุปบักมี่ซุปหน่อไม้ผมมักเนาะผักแพรว
นี่ผักอันนี้ก็กำลังขึ้นนี่บักอัน
โอ้บักแข้ง
แข้ง บักแข้งพูดต้นมัน
ใส่พื้นที่บ่หลายครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นผักที่เฮาใส่ กินในครัวเรือนนี่ผักอีตูนี่ผักอีตูก็มีแม่นบ่แม่
ผักอีตู ผักอีตูโหระพาก็มีหมดนั่นล่ะ
ผักอีตูโหระพาก็มี คือ
ไอ้ว่าปลูกหมดบ่ได้
เออบ่ได้ใส่ยา
บ่ให้ บ่
โอ
ใส่ยา
้
คันเจ้ากูดข่อยลกถิ่มข่อยสิเอาอื่น
เออ ปุ๋ยเด้ม้วนปุ๋ยม้วนฝุ่นเด้
ปุ๋ยมีอยู่
โอ
ปุ๋ยใส่แน่อยู่แต่ฝุ่นคอกเขาก็บ่อึดเนาะ
้ ฝุ่นคอกเขาเจ้าว่าปลูกผักปลูกหยังนี่ใส่ขี้หยังก็งาม ใส่บ่งามขี้เดียวฮู้จักบ่ขี้หยัง
ขี้คนก็งามคันกล้าเอาใส่
ขี้ ขี้คร้านนั่นแล้วใส่บ่งาม
โอ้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 แม่นอยู่เนาะเจ้าเถิงคักเนาะข่อยบ่เถิงปานใด
<laughs> แม่นตัวเออนี่พี่น้องครับบักเขือเทศป๊าด
ข่อยบ่เถิง
คันไปซื้ออยู่ร้านค้านี่ บ่พอบ่พอ
พวกนั้นได้แล้ว10 บาท
5-6 หน่วย5-6หน่วย10
พวกนึง
บาทพันบาทนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ ซ่อนครับนี่ผักแพรวพี่น้องครับ
อันนู่นกองจุ่มๆอยู่บักเขียเทศเราจะมีต้น
บ่
เราจะต้นอยู่ใส่
โอ
เก็บสองสามเงา
้ ครับ
ได้เป็นคุ
บ่ โอ
อันนั้น้ก็กิน
จนได้เหลือขาย
ได้ขาย
จนได้ขายสิเฮ็ดเลยติ
อันเก็บคุนี่ได้อัน ได้ขายหลักเก็บคุ
ครับก็เป็นเงิน
อันอยู่หันนะบักคำบักอันบักเขียเทศหน่อยไหม
ก็เป็นต่อยอดบัดนี้เฮาเอาบักเขือเทศแนวเฮาเฮ็ดบ่เป็นน้ำปูน้ำปลาชูรสรสดีจังซี่เนาะเออก็พอได้เอา
โอ้ย แนวเฮ็ดว่าเป็น
เออไปซื้อ
ปลาแดกเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเอาเด้อ
เออครับบัดนี้อันถ้าพูดแม่นหยังบัดนี้
ทางผู้ละบักตัวดิน
ใส่ได้ดิพาผมไปเบิ่งแหน่บัดนี้
นั่นเด้งานนั่นเด้
โอ้มีถั่วดินพร้อม
บักตัวดินบัก อันแตงโม บักอื้อบักน้ำมีเหมือนละ
ปาดเอาเวลาไหนมาเฮ็ดผมถามบัดนี้เอา
อันจักเจ้าเวลาไหนก็เจ้าว่างนั่นเลย
คือเฮาปลูกเล็กๆน้อยๆปลูกทีละน้อยป
บ่ปลูกเทื่อละหลายที่อ้าย
ลูกตามกำลัง
ปลูกเทื่อละตามกำลังเจ้าของบับบับบับไปที่ข้าซ่าหาขุมเช้า
ครับ
อันบักน้ำนี่มีแต่หน่วยคาซ้ำพี่นี่
ใส่ครับนี่บ่
ปลูกข้าวเดียวก็เป็นหน่วย
อันนี้ปลูกแต่พอได้กิน
ปลูกเฉพาะได้กินสองขุม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อันนั้นหน่วย
เป็นตาวันซ่อนครับพี่มาเบิ่ง บักน้ำครับ <laughs> ผมมาผู้เดียวบ่ขึ้นได้นี่ป๊าดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
นั่นขาเอาอัน
มาซ่อนหลาย
ว่านั่นน่ะ หมูนั่น ปิดไปบ่เศร้าดอก
ครับ ปาด นี่ อันนี้บักนาวบ่ครับนี่บักนาว
บักนาวพุ่นบักนาวอยู่ข้างพุ่น
โอ้บักนาวก็อีกอยู่หม้องหนึง
เออบักนาวกัน
เฮ้ย ตำบักหุ่งนี่บักนาวก็บ่ได้ซื้อยากตัวนี้
บ่แล้วจะได้ขาย
เออบักพริก
ต้องเสียงบักเขียเทียดหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
พุ่นน่ะพี่น้องมะเขือเทศ เขือหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีเบิด
บักเขียเทียดบักเขียเทียดน้อยเขียเทียดใหญ่
เออพุ่นน่ะอ่อนซ้อนหลายพุ่นน่ะโอ้
บักลิ้นฟ้าบักอันนี้หุ้มกำลังขึ้น
บ่ครับ
เออนี่บักเวอร์บักนาวอยู่พุ่น3-4ต้น
โอ้ อันนั้นบักทั่วดินอันนี้มันคอกหยังบัดนี้เลี้ยงปลาบ่ครับ
นั่นบัก คอกปู
ฮะ
คอกปู
เลี้ยงปู
เออ
ปลา
ปูเริ่มเลี้ยงเอาออกมาอัน เมื่อวานนี่พวกไทยเมียงก็จะออกมาเบิ่ง
บ่ เลี้ยงจักตัวครับเดือน
โว้ยลงทุน มันแม่ละ พอพันแม่พันมันตัวละ50 บาท
บ่พาผมไปเบิ่งหน่อย
มันบ่ขึ้นมันเข้าคอนโดมาแล้วยัง
เขาคอนโดแล้วว่าติ
เออ
ใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับอันเลี้ยงโดนแล้วบ่แม่นี่
ทำนี่ ฮะ
เลี้ยงโดนแล้วบ่ครับตัวนี้
บ่ท่านโดนปานไหน
ฮะ
บ่ท่านโดนหัวกะสิเล่ากำลังสิฟักอยู่เลย
โอ้โอ้ตัวนั้นบ่ฟักบ่ครับ
เออบ่ฟัก
ฟักไข่
ฟักไข่ฟักอันดู
ครับ
กำลังสิออกแล้วครับ
โอ้ ปาดพูด เอาอย่าฝากไปกวนเพิ่นครับพี่น้องครับเออ
กวนก็บ่เห็นดอกหมู่บ้านก็เจ้ามากก็
ครับ
บ่ได้เบิ่งดอกคันอยากเบิ่งมาเบิ่งมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์เด้อว่าซั่นดอก้
โอ ให้มาเบิ่ง
เจ้าของก็เจ้าอยู่นั่นน่ะ
ช่วงวันอาทิตย์วันเสาร์
นะ
โอ้ยแม่ก็ดูแลนำแม่นบ่แม่
ก็เหลียวเบิ่งสิหรอกกันมีคนมาอยากเบิ่งก็พามาเบิ่ง
โอ้ครับครับครับอันนี้มันอ่างหยังนี่
อ้างสิไว้ปูล่ะคันมันออกแม่เพียลูกมันก็อยากขยายออก
ใส่ โอ้ครับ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 
อ่างน้ำ ใส่ถาไทย
เลี้ยงปูเนาะเดี๋ยวนี้ นี่จะเป็นเลี้ยงปูเลี้ยงหอย
เลี้ยงหอย
หอยน้ำไหน้ำหน้าก็บ่มีแหละเพราะว่ามัน
หอยน้ำไหน้ำหน้าว่ามีเล่าไปซื้อเล่าล่องไปหาซื้อ
ครับ เพราะว่า
บักหอยเชอรี่มาเพาะไว้ยุ่น
ม่วนนกมันหลายเดี๋ยวนี้นกปากห่างนกอันนี้ลงนี่โอ้ย
นั่นละ โอ้ ยตะกี้สานี่
เลย
กวางโจกูอยู่หอยเชอรี่หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่บ่มีหอยจูบมุนตะกี้เอ้ยลงไปข้าวเดียวนี่ก็ละมังใหญ่
เออเดี๋ยวนี้ดิ บ่ มันสิอึดเนาะบัดนี้สารเคมีน้ำไหน้ำนามันก็หลายมันก็ตาย
นั่นแล้วไปอย่างก็เหมือนคักเหมือนแน่แท้
บัดนี้อัน คนปั่นไร่ปั่นนาจั่งซี้ม่วนตัวน้อยๆมันก็ตาย
เนาะเหยียบดิเนาะ เหยียบดิเนาะ
แม่นครับ รถเกี่ยวเอาจั่งซี้เอาแต่กี้เราเกี่ยวมือแม่นบ่
นั่นแหละ
ม่วนปลาเล็กปลาน้อยปูน้อยปูใหญ่นำไร่นำนามันก็มี บัดนี้รถเกี่ยวเราลงบัดนี้มันเหยียบปั่นนี่บัดนี้ปั่นตัวน้อยมันตายตัวอ่อนมันตายเบิด
แม่นอยู่แม่นอยู่ จะกี้เห็นมันจะไปดำหน้าทั้งฝากซี่ทั้งพุ่น อันกบเขียดจะข่อยบ่มีดอก
ครับ
เพราะว่าอันรถเหยียบตายเหมือนหรอกพะนะ
บ่
มันแม่นความกระเจ้ามาทั้งเฮาบานนี้แม่นแล้ว
อืม อืม ก็บ่หลายปีเดะเนาะอันช่วงรถเกี่ยวลงบ้านเรานี่เนาะ
โอ้ย 2 ปีนี่ 2 ปีนี่จะพัดหมดคักๆจะกี้อันเอ้ยเปิดน้ำนี่นี่ว่าจังจะเปิดขึ้นหูปูเป็นจังนิ้วมือนี่ตัวเป็นเสียนๆอยู่ตัว
โอ้2-3ปีมานี่ล่ะติ เออ ทั้งรูปู
จังงูปูจัง
เออรูกบบ่นั่นแหล้วเนาะแต่กี้เนาะ
เอ อ
ขุดปูได้กบพร้อมเดะเนาะแม่เนาะแต่กี้เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ เปลี่ยนความคิดบอกลูกบอกหลานได้ผู้ใดอยู่บ้านอยู่ซองซื่อๆปลูกแนวที่เจ้าของกินได้
แม่นอยู่ แม่นอยู่
เนาะ
อันนี้บักอีหยังนี่บักมักกะเลือลี่ว่าที่เขาว่านี่เล่ามันหาเหน็บไว้น้ำน่ะ
โอ้ครับครับครับ
กำลังออกดอก
ครับครับครับ บักฮุ่งก็มีทุกพันธุ์
มีทุกพัน
พันธุ์เตี้ยพันธุ์
เออ
ยาวพันธุ์สั้น ฮอลแลนด์ดำเนินมีเบิดตัวนี้
เออ
บักม่วง
แต่ดินนั่งบ่ดีว่ะมัน เป็น
โอ
โอ้ยมันเป็นได้ปีเดียว
้ ครับ
อังปลูกซ่อนไว้ซ่อนไว้มันกินบ่ได้ขาดหรอวะ
ครับ
บ่ให้มันได้ขาด
แต่ว่าจักหน่อยนี่อีกจัก3-4 ปีบักม่วงก็สิต้นใหญ่ขึ้นเป็นฮ่มเป็นเงาเดะเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นอยู่
ครับครับครับให้พี่
พุ่น บักม่วงทางหน้าบ้านก็มี
เออ โอ้ครับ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 
เพิ่นเก็บมาปลูกไว้
มีหยังก็ปลูก
ปลูกหมด
คิดว่าอิหยังกินได้ปลูกเลย
ปลูกหมด
ปลูกอย่างละต้นสองต้น บ่
บักขามโค้ง5 ต้น
เออ
กำลังเป็น
โอ
กำลังติด้แล้วเดิน
ครับครับครับ
บักขามใหญ่ๆบักขามส้ม
ปลูกเบิดทุกแนว แนวที่กินได้เนาะในครัวเรือนเนาะ
แนวที่กินได้
โอ้ครับครับครับบ่ต้องไปร้านค้ายาก
บ่
ปลูกกินเอง
ซ้ำผักซ้ำหญ้าบ่ไปร้านค้า
บ่มีฮอดสารเคมี บ่มีฮอดบ่ได้ฉีดฮอดยา
บ่
สิกินสดก็ได้กินดิบก็ได้
กินสดก็ได้กินดิบก็เฮ็ดเพียเจ้าของกินเนาะ
กิน กินแล้วบ่ต้องมาคิดนำก้นโอ้ยบ่แม่นเขาใส่ยาหลายบ่เนาะเพิ่นว่านี่เนาะนำตลาดเนาะ
บ่ เนาะ แม่นอยู่บ่ ได้เลย
ครับ เออก็ยังม้วนผักม้วนหญ้าบางเทื่อก็ฉีดยามแลงยามเช้าเขาเอาเก็บมาขายให้เฮาเพิ่น้ว่านี่เนาะ
เอ ยบักทั่วยังกูฉีดย่ำแรกเหมือนเจ้ากูเก็บแต่เด็กเลย
เออ
แต่กี้ก็เฮาละปลูกขายเนาะ
ครับ เออเอารายงานตัวเนี่ยไปรีบเนาะ
แม่ลิด
เออ เอานามสกุล
ศรีพุ่มพึก
ศรีพุ่มพึกบ้านหยังบ้านหยังนี่
บ้านหนองยูง
บ้านหนองยูง
บ้านหนองยูงหมู่ 7เนาะ
หมู่7หมู่7ครับ
7ตัว
เออตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เออคันอยากมาเยี่ยมมายามอันฟาร์มปูน้อยๆฟาร์มปูน้อยๆมาเบิ่งอันผักสวนครัวน้อยๆก็เชิญ
อยากมาเยี่ยมมายามก็มา จ้า
เนาะ
เชิญมาเบิ่ง
ครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ล่ะผู้จังไหน